สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Destiny Talk นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในช่วงไฮไลท์คำทำนายประจำเดือนสิงหาคม 2568 ค่ะ ซึ่งจะมาดูกันว่าดวงชะตาของชาวราศีไหนบ้าง ที่จะเด่นเรื่องโชคลาภการพ้นอุปสรรค หรือได้รับโอกาสใหม่ๆที่ดีค่ะ มาเริ่มกันที่ชาวราศีเมถุนค่ะสำหรับพื้นดวงโดยทั่วไปแล้ว ชาวราศีเมถุน เป็นผู้ที่มีสติปัญญาหลักแหลม ช่างพูด ช่างเจรจา มีความสามารถรอบด้าน และปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภและเหตุการณ์เกินคาดหมายในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาทองเลยค่ะ เพราะอิทธิพลดาวพฤหัสบดีส่งผลให้มีเกณฑ์ได้รับโอกาสใหม่ ๆ ที่ดีในชีวิต มีข่าวดีหรือเหตุการณ์เกินคาดหมายในเรื่องที่ตั้งใจไว้ มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน หรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่ลงมือทำค่ะ มาต่อกันที่ชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูเป็นผู้ที่รักอิสระ มีความมุ่งมั่นสูง มีโลกทัศน์กว้างไกล และชอบแสวงหาความรู้หรือประสบการณ์ใหม่ ๆ อยู่เสมอค่ะ ในเรื่องของการงานในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีธนูจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้อย่างน่าทึ่งเลยค่ะ เพราะอิทธิพลดาวเสาร์ทำให้ความท้าทายที่มีมาก่อนหน้านี้ เริ่มคลี่คลายลง และด้วยความมุ่งมั่นและอดทน จะทำให้คุณสามารถจัดการปัญหาต่างๆ ได้อย่างเด็ดขาด และสำเร็จลุล่วงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ